กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี เอ็น พี Channel ช่องทางการพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณในคลิปนี้ขอทำนายท่านที่เกิด ในราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม และท่านที่ผูกดวงแล้ว ได้ลัคนาราศีมิถุนสำหรับการทำนายดวงชะตาการเงินเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีดาวย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวงดาวดาวดวงแรกได้แก่ดาวอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบสี่ ดาวดวงที่สองได้แก่ดาวพุธจะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ สิบหก และดาวดวงที่สามได้แก่ดาวพระเกตุจะยกย้ายเข้าสู่ ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบแปด อัน ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรขอเชิญทุกท่านรับชมการพยากรณ์ดวงชะตากันครับแต่ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งแรกรบกวนกรุณากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยท่านที่เกิดในราศีมิถุนดาวจันทร์เจ้าเรือนการเงินยกย้ายแต่ละเรือนใช้เวลาประมาณสองวันครึ่งดังนั้น ช่วงวันที่สาม ถึงห้าดาวจันทร์จะโยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งมหาจักรกับอุจวิราชเป็นปทุมเกณฑ์ภายใต้ภพลาภพลังบวกมหาศาลจากดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะได้กุมลักษณ์และช่วงวันที่แปดและเก้าดาวการเงินจะโคจรเข้ากลุ่มให้โชคการเงินอย่างดีและอีกช่วงหนึ่งคือวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ดาวการเงินจะยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีภายใต้ภพกดุมภะและมีพลังความอุดมสมบูรณ์เกื้อหนุนอย่างดีทำให้ท่านจะ พระได้ทรัพย์สินของกำนันให้ท่านได้ชื่นใจเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของชาวราศีมิถุนเลยทีเดียวขอให้หมั่นสร้างบุญเติมกุศลและกรรมดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะชาวมิถุนจะวงเวียนอยู่กับศาสตร์ลึกลับพลังจิตและธรรมะตลอดขอให้สุขสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด